สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับ concave function ฟังก์ชันเว้าพอเราถ้าเราตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชันเว้าได้แล้วก็สามารถพิสูจน์ Jensen Inequality ได้ ในคลิปที่ผ่านมาก็ตั้งแต่อุปนัยเชิงคณิตศาสตร์ แบบเดินหน้าหน่อยถอยหลังนิดสมการ AMGM นะในกลุ่มพวกนั้นนะก็เป็นเรื่องของการพิสูจน์สูตรนะสมการเจนเซนในคลิปนี้นะก็จะมีการพูดเนื้อหานี้เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่ง แต่ความรู้ที่ใช้อาจจะสูงกว่าระดับม.ปลายหน่อยเป็นสูตรที่มีประโยชน์ แล้วก็ทำงานได้เร็วกว่าเนื้อหาที่ผ่านมา Concave function นะหรือฟังก์ชันเว้า นะเดี๋ยวไปดูกราฟกัน ถ้าเราตรวจสอบว่าฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชันเว้า โดยใช้อุปนัยเชิงคณิตศาสตร์เดินหน้านิดถอยหลังหน่อยก็ พิสูจน์อสมการเจนเซนได้ เนื้อหาส่วนนี้ก็อย่าลืมกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ มาดูลักษณะฟังก์ชันอย่างง่ายกันนะที่เป็นฟังก์ชันเว้า sin บนช่วง 0 ถึง pi log x บนช่วง 0 ถึง infinite arc tan บนช่วงนะ0ถึง infinite square root x บนช่วง 0 ถึง infinite ถ้าเห็นกราฟเราก็คาดเดาได้นะว่ามันเป็นฟังก์ชันเว้าแน่นอนนะ ค่าเฉลี่ยของฟังก์ชัน อยู่ต่ำกว่าฟังก์ชันของค่าเฉลี่ยในความหมายเนี่ยถ้าไม่เห็นกราฟสูตรบางอันก็พิสูจน์โดยใช้อสมการได้โดยง่าย ในคลิปที่ผ่านมาก็เคยพิสูจน์ให้ดู แต่ถ้าเจอสูตรนี้เนี่ยนะใครลองทำแบบฝึกหัดดูก็ได้ว่าพิสูจน์อสมการยากหรือง่ายนะลองทำดู แต่ในคลิปนี้เนี่ยจะหาวิธีที่ง่ายขึ้นนะเรามาดูกันนะสำหรับฟังก์ชันเว้าหรือ concave function ทบทวนอีกทีหนึ่งนะก็คือ f เป็นฟังก์ชันบนช่วง ab 2 จุดใดๆ บนเส้นโค้ง ค่าเฉลี่ยของฟังก์ชัน เห็นไหมอย่างนี้คือค่าเฉลี่ยของฟังก์ชัน f1 กับ f2 น้อยกว่าฟังก์ชันของค่าเฉลี่ย x1 x2 นะอย่างนี้ก็เรียกว่าฟังก์ชันเว้านะตำราบางเล่มอาจจะเรียกว่า J concave function นะเพราะฉะนั้นถ้าได้ยินคำว่า J concave function ก็อันนี้แหละมองแบบง่ายคือมองเป็นจุดๆ เราจะเพิ่มนะระดับเนื้อหาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งบนช่วง AB จุดนี้เนี่ยจะเห็นว่า จุดบนเส้นตรงนะในแนวเดียวกันนะจะอยู่ต่ำกว่าจุดบนเส้นโค้งเสมอ ตอนนี้คำว่าจุดที่อยู่บนเส้นตรงเนี้ยเขาคิดยังไง ในทางคณิตศาสตร์เขาก็เขียนสูตรเลยว่าจุด เคลื่อนที่จาก A ไปถึง B สมการก็คือ1ลบ t A บวก TB t เป็น 0 ได้จุด A t เป็น 1 ได้จุด B นะก็แปลว่าขณะที่ค่า x เคลื่อนที่อย่างนี้ จุดบนเส้นตรงนี้ก็เคลื่อนที่ตาม จุดบนเส้นโค้งนี้ก็เคลื่อนที่ตามไปด้วยก็แปลว่าทุกแนวเส้นตรงนั้นน่ะจุดบนเส้นโค้ง fx จะอยู่สูงกว่าจุดบนเส้นตรง ความหมายก็คือ1ลบ tfa คูณ tfb จะอยู่ต่ำกว่าก็คือมีค่าน้อยกว่า f ของ1ลบ t คูณ a บวก tb นะอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่นะใช้อ้างด้วยว่าฟังก์ชัน f นะเป็นฟังก์ชันเว้าบนช่วงปิด ab ถ้าเราไม่เน้นพิสูจน์ละเอียดแบบจำนวนจริงวิเคราะห์เนี่ยแคลคูลัสขั้นสูงดูจากเส้นโค้งโดยง่ายสังเกตดูเส้นโค้งนี่ f มีอนุพันธ์อันดับที่ 2 บนช่วงปิด ab ก็แปลว่าฟังก์ชันต่อเนื่องแล้วล่ะมองดูเส้นโค้งนี้ดีๆนะถ้าถามนักเรียนก่อนก็ได้สังเกตเห็นอะไรไหมเผื่อบางคนเห็นจะได้ดีขึ้นนะอธิบายได้เร็วขึ้นบนช่วง AB ชี้ไปที่จุดใดๆบริเวณนี้ ที่จุดนี้สังเกตดูว่าเส้นสัมผัสเส้นโค้งความชันเป็นบวกที่จุดนี้เส้นสัมผัสเส้นโค้งความชันเป็นลบจากฟังก์ชันเพิ่มเป็นฟังก์ชันลดก็ต้องมีสูงสุดสัมพัทธ์อันนี้ความรู้ระดับม.ปลายก็ตอบได้นะก็มีจุดหนึ่งที่ความชันเป็นศูนย์เนื้อหาส่วนนี้ก็คือเรื่องค่าสูงสุดสัมพัทธ์ค่าสูงสุดสมบูรณ์แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะใช้ความหมายอีกแบบหนึ่งความชันเปลี่ยนจากบวกเป็นศูนย์แล้วก็ติดลบความหมายก็คือความชันมีค่าน้อยลงเมื่อ x เพิ่มขึ้นความชันมีค่าน้อยลงเมื่อ x เพิ่มขึ้นก็แปลว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงความชันติดลบอัตราการเปลี่ยนแปลงความชันติดลบก็หมายถึงอนุพันธ์อันดับที่2มีค่าน้อยกว่า0ก็แปลว่าฟังก์ชันลักษณะนี้เนี่ยอัตราการเปลี่ยนแปลงความชัน f double prime น้อยกว่า0 concave function อนุพันธ์อันดับที่ 2 ติดลบอ้างได้เลยก็ต่อเมื่อเพราะฉะนั้นสำหรับฟังก์ชันที่ยากอย่างเช่น arctan นั่นนะใช้อนุพันธ์อันดับที่ 2 ตรวจสอบก็จะยืนยันว่ามันเป็น concave function ได้เร็วกว่าการพิสูจน์อสมการตกลงถ้าใช้ภาพแค่นี้นะเราก็อธิบายโดยย่อว่าความชันลดลงเมื่อ x มากขึ้นคือความชันเปลี่ยนจากบวก0แล้วก็ลบอัตราการเปลี่ยนแปลงความชันจึงติดลบก็ได้ตัวนี้ขึ้นไปเพราะฉะนั้นต่อไปตรวจสอบแค่ว่าอนุพันธ์อันดับที่ 2 ติดลบสรุปได้ละฟังก์ชันนั้นเป็น concave function สำหรับคนที่ต้องการแค่ข้อความประยุกต์ใช้งาน f มีอนุพันธ์อันดับที่ 2 บนช่วงปิด ab อนุพันธ์อันดับที่ 2 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 เป็น concave function ไปใช้งานได้แล้วแต่ถ้าใครสนใจ นะข้อพิสูจน์โดยละเอียดนะก็ไปดูเพิ่มเติมหนังสือเล่มนี้ใครสนใจก็มาอ่านหนังสือด้วยกัน f เป็นฟังก์ชันมีอนุพันธ์ที่ 2 บนช่วง ab f เป็น concave function ก็ต่อเมื่ออนุพันธ์อันดับที่ 2 ติดลบหรือเป็น 0 ให้ f เป็นฟังก์ชันเว้าให้ c เป็นสมาชิกบนช่วงเปิด ab พิสูจน์ ต้องรอบคอบรัดกุมก็ต้องเพิ่มเงื่อนไขนี้ h เป็นค่าต่ำสุดระหว่าง c ลบ a กับ b ลบ c เป็นเลขบวกละนะ absolute h เป็นเลขบวกละจัดรูปกันนะ c เท่ากับตัวนี้มัน fc ก็เลยมีค่าตัวนี้อ้างว่า f เป็นฟังก์ชันเว้าค่าเฉลี่ยของฟังก์ชันน้อยกว่า ฟังก์ชันของค่าเฉลี่ย อันนี้มาจากคำว่า f เป็นฟังก์ชันเว้าก็แปลว่า 2fc มากกว่าตัวนี้นะจัดรูปละ fc บวก h ลบ 2fc บวก fc ลบ h น้อยกว่า 0 เห็นไหมตอนนี้มาอ่านหนังสือด้วยกัน h กำลัง2เป็นเลขบวกหารตลอดอสมการไม่เปลี่ยน ลิมิตตัวนี้ก็เลยต้องน้อยกว่า 0 ด้วย เนื่องจากอนุพันธ์อันดับที่ 2 มีค่า ลิมิตตัวนี้จึงมีค่าเท่ากับ f double prime c นะตัวนี้ถ้าเป็นการเรียนในชั้นเรียนนะแคลคูลัสหรือเรียน analysis ครูก็บอกให้ทำเป็นแบบฝึกหัด ตอนนี้เป็นคลิปอาจารย์นำลงก็เดี๋ยวไปดูบทช่วยนะท้ายคลิปก็แล้วกัน สรุปแล้วถ้า f เป็นฟังก์ชัน concave f double prime c น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 พิสูจน์ก็ต่อเมื่อนะหลักคณิตศาสตร์ก็บอกไปและกลับ สมมุติแล้วนะ f double prime c น้อยกว่า 0 x 1 x 2อยู่ในช่วงปิด ab ภาษาตำราก็ต้องพูดอย่างเงี้ยโดยไม่สูญเสียสาระสำคัญของกรณีทั่วไปเราสามารถสมมุติให้เพื่อให้งานเราง่ายลง t เป็นสมาชิกในช่วงปิด 0 1 x 0คือก็แปลว่า x 0นี่อยู่ระหว่าง x 1กับ x 2แล้วล่ะ f double prime มีค่าบนช่วงนี้มันก็ส่งผลให้ f prime f มีค่าไปด้วยเนี่ยอันนี้ก็เป็นภาษาตำรา ทฤษฎีบทของเทเลอร์ อันนี้ต้องบอกจำเป็นจริงๆนะม.ปลายไม่ได้เรียนหรอกสำหรับม.ปลายก็เอาผลไปใช้งานเลยนะสนใจก็พิสูจน์ก่อนไปอ่านในหนังสือแคลคูลัสหรือไม่ก็ไปดูในหนังสือคณิตศาสตร์ปรนัย โลกอสมการ 2 ต้องมี c1 ที่ทำให้ fx1 เท่ากับ fx0 บวก f prime x0 คูณ x ลบ x0 นะบวกด้วย ตัวนี้มาจากสูตรเทเลอร์ สนใจต้องไปดูเพิ่มเติมเองนะ พิสูจน์ให้ดูในคลิปนี้จะยาวขึ้นไปอีกทำนองเดียวกันก็ต้องมี c2 ระหว่าง x0 กับ x2 fx2 เท่ากับ fx0 f prime x0 คูณ x2 ลบ x0 เงื่อนไขนี้จริง t fx1 บวก1ลบ t fx2 จัดรูปพีชคณิตกันละ ตัวนี้ก็มาจากเงื่อนไขของสูตรเทเลอร์ นะตัวนี้ก็มาจากเงื่อนไขของสูตรเทเลอร์ จัดรูปกันรวมพจน์ตัวนี้นะรวมพจน์เข้าด้วยกัน ฟังคลิปแล้วอ่านไม่ทัน เดี๋ยวก็ไปอ่านเอกสารประกอบคลิปก็แล้วกัน จัดรูปเสร็จแล้วจนกระทั่งได้ว่า fx 0นะตัวประกอบ f prime x 0แล้วก็พจน์นี้นะ พจน์ของนะตัวประกอบที่มี f double prime เราสมมติไว้เองนี่ f double prime น้อยกว่าเท่ากับ0นะเราสมมุติไว้เอง f double prime น้อยกว่า1ลบ t ส่วน2เป็นบวก t ส่วน2เป็นบวก อันนี้เราเป็นคนกำหนดก็แปลว่าของชิ้นนี้มีค่าติดลบหรือเป็น 0 จากสมการ 1 และ 2 พจน์นี้ตัดทิ้งไปแล้วจากเท่ากับก็เลยกลายเป็นน้อยกว่า งานชิ้นถัดไปก็คือจัดรูปพีชคณิตกัน ในนี้กระจายสูตรและกระจายไปแล้วกระจายสูตรไปแล้วเนี่ยก็ พจน์นี้รวมกันแล้วกลายเป็น x 0เฉยๆ x 0ลบ x 0เป็น 0 หายไปแล้วพจน์นี้ก็เหลือ x 0แต่ x 0มันคือ tx 1บวก1ลบ tx 2ก็เลยได้อสมการนี้ขึ้นมา อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันเว้าอีกรูปแบบพันทฤษฎีนี้อ้างใช้งานได้แล้วนะ f double prime น้อยกว่า0บนช่วงปิด ab เป็นฟังก์ชันเว้า อันนี้ก็เป็นตำรานะคณิตศาสตร์ปรนัยนะมักจะพูดยาวนะพอจะอ้างอิงอะไรแล้วก็บทช่วย ลิมิตตัวนี้ มีค่าเท่ากับ f double prime c ดูจากคลิปอ่านไม่ทันเดี๋ยวก็ไปอ่านเอกสารประกอบคลิป ข้างบนเป็น 0 ข้างล่างเป็น 0 ใช้โลปิทอลอนุพันธ์ตัวบน f prime นะ2 fc เป็นค่าคงตัว diff แล้วเป็น 0 f double prime c ลบ h มันมีลบ h อยู่ก็ต้องแถมกฎลูกโซ่ให้มันนิด ข้างล่าง h กำลัง2กลายเป็น 2h นี่ลบจัดรูปต่อข้างบน h เข้าใกล้ 0 มันเป็น f prime c ลบกัน 0 ส่วน 0 อีกแล้ว ก็โลปิทอลอีกครั้งหนึ่ง f double prime นะ f double prime c ลบ h c ลบ h diff เทียบกับ h ก็ต้องแถมกฎลูกโซ่นิดหนึ่ง ข้างบนก็เลยกลายเป็น f double prime c บวก h บวกกับ f double prime c ลบ h h เข้าใกล้ 0 กลายเป็น f double prime c 2 ตัวบวกกัน ก็เหลือแค่นี้ นะเพราะฉะนั้นนำผลไปใช้งานกันนะสนใจพิสูจน์ไปดูหนังสือโลกอสมการ2นะหรือไม่ก็อ่านเอกสารนี้ได้จากเอกสารประกอบคลิปสวัสดีครับ